สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนหน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวกุหลาบนะคะ2ชนิดนะคะ คือกุหลาบ Robe à la française นะคะแล้วก็กุหลาบ Moulin de la galette ค่ะกุหลาบ2ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ที่มีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราได้คำถามบ่อยมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะคะ ว่ากุหลาบ2ชนิดนี้เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิวให้ดูนะคะ ถึงแม้ว่าสีจะโทนคล้ายๆกันนะคะ ออกสีส้มนะคะ แต่เขาเป็นกุหลาบคนละแบบเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะรีวิวความแตกต่างนะคะ ต้นแรกนะคะจะให้ดูต้น Robe ก่อนนะคะ ชื่อว่า Robe à la française นะคะ ชื่อเต็มของเขานะคะ เรียกสั้นๆว่าน้องโรบค่ะ ก็สีของเขาจะสวยแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะคะ จะออกชมพู แล้วก็มีอมส้มนิดนึงนะคะ ก็จะออกสีคล้ายๆสีแซลมอนค่ะ แล้วก็การออกดอกของเขานะคะ จะเป็นพวงดกนะคะ ดกมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ของเรานะคะ บางช่อก็จะมี 10 ดอกนะคะ บางช่อก็ 20 ดอก บางช่อเหมือนข้างบนตรงนั้นเราคิดว่าน่าจะมีสัก 30 ดอกค่ะ เนี่ยคือเขาดกมากๆเลยนะคะแล้วออกมาช่อใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็น้องโรบนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยที่ต้องมีตะแกรงให้เขานะคะ หรือมีซุ้มก็ได้นะคะ เพราะว่าดูกิ่งก้านเขาสิคะอันนี้คือเราตั้งใจไม่ได้ตัดแต่งนะ อยากจะให้เห็นว่าเขาแบบว่าสามารถเลื้อยได้ไปทุกที่เลย พอไม่มีอะไรให้เขายึดอะเขาก็จะโน้มลงดิน เพราะว่ากิ่งยาวมากจริงๆค่ะนี่ค่ะ ก็คือต้องมีตะแกรงนะคะ หรือว่าซุ้มค่ะ อย่างของเราเนี่ยจะเป็นตะแกรงติดผนังนะคะ แล้วก็จะให้เขาแบบว่าเลื้อยไปตามผนังนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ตัดแต่งเนาะนี่ค่ะพอไม่ได้ตัดแต่งนะคะ โดยปกติของกุหลาบเนี่ยจะออกดอกตรงปลายช่อนะคะ ก็นี่ค่ะ ปลายช่อแต่ละปลายก็จะมีแบบว่า มีน้องโรบออกดอกนะคะ ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะนี่ค่ะ สีน่ารักมากๆ ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวนะ เห็นไหม นี่ค่ะ กำลังทยอยบาน อันนี้ยิ่งแบบว่าดกมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้จับมาพาดต้นไม้ <laughs> จะได้เห็นชัดๆ อันนี้เมื่อกี้ตอนแรกนอนลงกับพื้นนะ เนี่ยค่ะ ก็กิ่งก้านคอดอกของโรบนะคะ ก็จะอ่อนกว่ามูแลงนิดนึงนะคะ คือมูแลงจะเป็นทรงที่ตั้งตรงค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โลบนะคะเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ใครชอบกุหลาบเลื้อยนะคะ ต้องมีตะแกรงให้นะคะ แล้วก็เลือกน้องโรบมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูน้องโรบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูน้องมูแลงกันบ้างค่ะ ก็หลายคนอาจจะคิดว่ามูแลงเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ แต่ความจริงเขาเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ ที่สามารถจับเลื้อยได้ค่ะ นี่ค่ะของเรานะคะ ความแตกต่างนะคะ ดูกิ่งก้านของเขาสิคะแบบว่าจะแข็งแรงกว่านะคะ เป็นกุหลาบพุ่มที่สามารถตั้งตรงได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกข้างบนนะคะ เป็นช่อเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้โรยไปแล้วค่ะ ก็จะมีดอกที่ยังไม่บานนะ เดี๋ยวเราน่าจะมีดอกที่บานอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะคะ เพราะดอกเขาสวยมากๆ แล้วก็มูแลงเนี่ยดอกจะใหญ่กว่านะคะ นี่ค่ะของเรานะคะจะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นกิ่งตรงขึ้นมาเลย ไม่ต้องใช้ซุ้มก็ได้นะคะ ถ้าเราเอาซุ้มตรงนี้ออกเนี่ย เขาก็จะตั้งตรงได้นะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยเป็นต้นเล็กอยู่นะ เราก็พยายามที่จะเทรนให้เขาตรงนะคะ ก็ต้องมีให้เขาเกาะนิดนึงค่ะ ก็คือไม่เชิงว่าให้เกาะนะคะ คือเหมือนให้เขาอยู่กับที่อะค่ะ ก็คือจะได้ไม่เอนหน้าเอนหลังอะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องเลื้อยแบบว่าไปตามผนังหรือตามตะแกรงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราพยายามเลื้อยให้เขาขึ้นตะแกรงนะคะ เขาไม่ได้เลื้อยเหมือนโรบค่ะ ก็คือแบบเหมือนเขาจะเป็นไม้พุ่มมากกว่า นี่ค่ะ สูงสูงแล้วก็กิ่ง อันนี้คือกิ่งของมูแลงทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นกิ่งที่ตั้งตรงค่ะนี่ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ อันนี้คือมูแลง อายุต้นน่าจะประมาณ4ปีค่ะ เรารู้สึกว่าเราจะมีอีกต้นหนึ่งนะ อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไปดูดอกค่ะ ตอนนี้เดินมาฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้ต้นมูแลงนะคะ จะอยู่ตรงโน้นค่ะ แล้วก็เราปลูกไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นต้นเล็กอยู่นะ เป็นตัวอย่างให้เห็นได้ค่ะว่าไม่มีซุ้มนะคะ ก็ตั้งตรงได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ นี่ค่ะ จะมีตัวอย่างดอกนิดนึงนะ เพิ่งจะบาน เดี๋ยวขอดมหน่อยนะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมชื่นใจ นี่ขนาดประมาณบ่ายสองนะ ตอนนี้ยังไม่โรยเลยอะ่ะ คือทนร้อนมากๆค่ะ ก็เราคิดว่ามูแลงนะคะ ทนร้อนมากกว่าโรบนะคะ คือแบบถ้าเจอแดดแบบนี้มูแลงจะอยู่ได้แบบว่ากลีบเขายังทนได้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เผื่อใครนะคะ เอาไปเปรียบเทียบนะคะ ถ้าอยากได้ดอกไม้ออกโทนสีส้มนะ กิ่งเขาจะเนี่ยตั้งตรงแบบเนี้ย แล้วก็โทนสีของมูแลงจะแบบส้มกว่าโรบนิดนึง จะโรบจะออกละมุนหน่อย แล้วก็อันนี้จะออกแบบว่าส้มแบบแข็งแรงกว่า แต่ก็คือสวยเหมือนกันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าจะไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะคะ สรุปนะคะ น้องโรบนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เลื้อยได้ไกลนะคะ ออกดอกเป็นช่อ แล้วก็ช่อดอกเนี่ยจะอ่อนกว่ามูแลงนะคะ ส่วนมูแลงนะคะ จะเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ ที่สามารถจับเลื้อยได้นะคะ กิ่งก้านจะตรงนะคะ เหมาะกับการตัดเป็นกุหลาบปักแจกันนะคะ จะอยู่ได้นานแล้วก็ตั้งตรงสวยนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหากุหลาบสีส้มนะคะ ที่หอมแรงนะคะ ทั้งคู่นะคะ หอมแรงค่ะ แล้วก็เหมาะกับการปลูกที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าทนร้อนมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ